วันนี้ที่ทนายสมเกียรติเป็นทนายความให้กับนายชัยพลกับพวกนะครับ ในคดีบุกรุกป่าสงวนแล้วก็คดีทำร้ายนักข่าวนะครับ ที่ ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้มีการนัดพร้อมนะครับ ที่จะสืบพยานนะครับ แล้วก็ เรื่องอื่นนะครับ ที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของ คดีของนายชัยพลนะครับ วิภากับพวกเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า คดีนี้มี วัตถุพยานนะครับ เป็น คลิปวิดีโอนะครับ ภาพและเสียง นะครับ ปรากฏค่อนข้างชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็เรื่องของการบุกรุกป่าสงวนที่นำมาสร้าง นะครับพญานาคนะครับ อันนี้หลักฐานค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีพยานบุคคลที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ที่มาเป็นพยานให้กับทางเจ้าหน้าที่ปตส. แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่มากล่าวหาแล้วก็มีเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนแน่นหนา คดีนี้ผมบอกให้เลยว่า สู้ติดแน่นะครับ นะ สู้ติดแน่นะครับ คดีนี้ยืนยันเลยว่าคดีนี้สู้ติดแน่ นะครับ สารภาพนะครับ อาจรอลงอาญานะ ผมบอกได้เลยว่า คุณไม่ต้องบอกหรอกครับว่า คดีนี้ ทนายหรือตัวนายชัยพลกับพวกเองเนี่ย นะครับ จะสู้ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ ผมทราบอยู่แล้วครับว่าเขามีเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ จังหวัดมุกดาหาร นะครับ มาเป็นที่ปรึกษาให้กับทาง ตัวทนาย สมเกียรติอยู่แล้ว เราทราบอยู่แล้วนะครับ ว่ามีที่ปรึกษาเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาเป็นที่ปรึกษาให้ทนายสมเกียรตินะครับ แล้วก็คิดว่าช่องทางนั้นแหละจะเอาไว้มาต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นะครับ ที่ดินสค.1นะของครูประดิษฐ์เนี่ย ที่จะมาสู้ ก็ผมบอกให้เลยว่าคดีเนี้ย ผมไม่ใช่ดูถูกฝีมือของทนายสมเกียรตินะ แต่ผมบอกได้เลยว่าหลักฐานมันแน่น สู้ยากนะครับ อันนี้สู้ยาก ก็ลองสู้ดูนะ จะไปสารภาพตอนที่จะขึ้นชกก็ได้ ยังไม่สายนะครับ แต่คดีที่ทำร้ายนักข่าวเนี่ย แล้วบอกว่าจะให้นักข่าวเนี่ย นะมาถอนฟ้องก่อนแล้วก็พร้อมจะเยียวยาเนี่ย ผมว่ามันผิดหลักการทำงานของทนายความนิดนึง คือปกติเนี่ย มันควรจะขอศาลเข้าสู่โหมดไกล่เกลี่ยอีกรอบนึง แล้วก็ให้คู่กรณีมาพูดคุย นะครับ ถ้าพูดกรณีมาเนี่ยนะครับ คุณเสนอเงื่อนไขว่าคุณจะเยียวยาเขายังไง คุณจะ ทำร้ายอะไรขอโทษยังไงเนี่ยอันนี้มันต้อง สู่การไกล่เกลี่ยนะครับเมื่อถ้าทาง น้องนักข่าวเนี่ยนะครับไม่ยินยอมกระบวนการต้องไปสู่ศาลซึ่งจริงๆคดีเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน รับสารภาพว่าโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรอกนะ ผมก็เคยต่อยกันมาแล้วนะ ต่อยกับทนายความด้วยซ้ำไป นะศาลก็ลงโทษปรับแค่เพียง 1,000 บาท นะครับแค่นั้นนะครับไอ้นั้นผมต่อยจนแว่นแตกด้วยแถมยังต่อยจนโหนกแก้มแตกเลยนะครับเลือดออกเลย นะ ร้ายแรงกว่านี้อีกนะครับต่อยกัน นะก็ยังปรับเพียงแค่ 1,000 บาทในอดีตเมื่อประมาณสัก 7-8 ประมาณสัก 6-7 ปีอะที่ผ่านมานะ ดังนั้นคดีเนี้ยคุณตบคุณบอกว่าคุณตบเขาอะไรเงี้ย โทษมันก็แค่ปรับ ถ้าเป็นผมนะ ผมบอกให้เลยว่า สารภาพไปดีกว่า นะ แล้วก็ ศาลก็สั่งให้สืบเสาะ นะครับศาลสั่งสืบเสาะแล้วก็คุณก็ไปดูแลเยียวยา ค่าเสียหายกับน้องนักข่าว โทษ จำคุกไม่มีอยู่แล้วมีแต่โทษปรับ นะแล้วก็คุณได้มีการวางเงินเยียวยาน้องนักข่าวไป อันนี้ก็เป็นเทคนิคอยู่แล้วที่ในวงการ นะครับนักกฎหมายรู้ๆกันอยู่เรื่องแค่ทำร้ายร่างกาย นะครับแค่นี้ มันก็มีหลักการอยู่แค่นี้เองคือวางเงินเยียวยานะ แล้วก็ สารภาพศาลก็สืบเสาะพอสืบเสาะแล้วก็มีคนมารับรองความประพฤติ โทษจำคุกไม่มีหรอกมีแต่โทษปรับ แค่นั้นเอง นะแต่คดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย บอกเลยว่ารอดยากนะไม่มีทางรอดหรอกนะครับ ผมเชื่อว่าคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ยถ้ามีการสู้คดีกันเนี่ย สืบไม่นานเพราะว่า เชื่อว่าฝั่งโจทก์ก็มี ฝั่งอัยการเนี่ยอย่างมากก็แค่ นัดครึ่ง นะพยานนัดครึ่งก็คงจบ หรือมันเต็มที่ไม่เกิน2นัดฝั่งจำเลยก็มีนัดเดียว เพราะว่าไม่รู้จะพยานที่ไหนมาอ้างว่า นะตัวเองไม่ได้บุกรุกป่าสงวน ก็อย่างมากก็มีครูประดิษฐ์มาคนหนึ่ง มีผู้ใหญ่บ้านมาคนหนึ่ง แค่นั้นแหละมันก็จบ ก็อีกเดือนนึงก็ตัดสิน สมมติศาลนัด พร้อมให้สืบพยานเนี่ย นะครับเดือนไหนก็ ภายใน3วัน นะ ก็สืบเสร็จก็นับไปอีก1เดือน ก็เช็คบิลได้ นะก็รู้ผลทันทีว่า ติดคุกเท่าไหร่ แล้วถูกปรับเท่าไหร่หลักการกฎหมายก็มีแค่นี้เอง นะครับ ส่วนตัวหลักน้องชมพู่ ซึ่งพอ22พฤศจิกาเนี่ย มีการนัดเนี่ยนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่ามี FC โง่ๆควายๆเนี่ยนะของฝั่ง FC ของฝั่งนู้นนะ ที่บอกว่ายื่นร้องขอความเป็นธรรม อัยการเนี่ยนะครับ คดีเนี่ยไปสู่ศาลแล้วนะครับ ไปสู่ศาลแล้ว แล้วก็กำหนดนัดพร้อมไปแล้วเนี่ยอัยการอีกไม่ได้แล้วนะครับ ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าอย่าโง่นะ อย่าอวดโง่แล้วก็อย่าโชว์โง่นะ ไม่แปลกใจนะครับที่ FC ของผู้ต้องหาเนี่ย ยังกินหญ้าอยู่ นะ ยังกินหญ้าอยู่แล้วก็ ยังไปคอมเมนต์อัยการอีกมันไม่มีกฎหมายไหนนะครับให้คุณทำได้ต้องมาดู เราก็จะรู้แล้วว่าช่องทางของคดีน้องชมพู่เนี่ย อีกฝั่งจะเดินแบบไหนอะไรนะครับ ก็แนวทาง สู้กันได้อย่างสบายมากนะผมก็มั่นใจแล้วว่า คดีชมพู่ก็ไม่รอดหรอก นะต่อให้ ทนายเทวดา นะครับคนไหนก็แล้วแต่ รอดยากนะ เพราะว่าคุณยังไม่รู้ของจริงที่พนักงานอัยการซ่อนไว้อยู่ เพราะพนักงานอัยการเนี่ย นะครับยังไม่เปิดข้อมูลความลับในสำนวนให้คุณดูทั้งหมดหรอก ถึงแม้จะมีการนัดพร้อมก็ยังไม่ได้เปิดไพ่ให้คุณดูทั้งหมด นะครับเพียงแต่ว่าถึงวันนัดพร้อมก็จะบอกเลยว่า ฝั่งโจทก์มีพยานกี่ปากสืบอะไรบ้างประเด็นไหนบ้างฝั่งจำเลยก็จะมีพยานกี่ปากสืบประเด็นไหนบ้าง นะครับก็แค่นั้นเองส่วนอย่างอื่นเนี่ยอัยการเขาคงไม่ไปให้คุณดูในวันนัดพร้อมหรอก ความคิดก็อาจจะปรับเปลี่ยนหรือความจำอาจจะเลื่อน ต้องไปทบทวนกันในระหว่างการ นะครับการซ้อมพยานการอะไรขึ้นศาลเนี่ยก็ต้องมีการซ้อมพยานก่อนขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคอยู่แล้วนะครับ ขอให้มั่นใจได้ว่าคดีน้องชมพู่เนี่ย นะครับไม่มีทางรอดนะครับ นะไพ่ ทุกใบอัยการเขาเก็บไว้ละเอียด เขาไม่ให้คุณรู้หรอกขนาดผม เป็นโจทก์ร่วมเขายังไม่ให้ดูเลยนะโอ้ให้เลยว่าเขายังไม่ให้เราดูเลย นะครับถึงวัน สืบอ่ะนู่นแหละ เราถึงจะได้เห็นเหมือนกันเพียงเดี๋ยวเขาก็คุยแนวทางว่าทางเราจะมีอะไรทางเขามีอะไร ก็คุยกันเป็นเบื้องต้นเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ย ก็คงยังไม่ให้เห็นไพ่ด้วยกันเพียงแต่ว่า เราก็เหมือนกับเป็นคอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟนะครับอาหารให้กับทางอัยการที่เขาเป็นตัวหลักในการขึ้นชกนะครับเราเป็นแค่ผู้เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหาร เติมเต็มในข้อมูลที่อัยการไม่ครบถ้วนแล้วก็เสริมนะครับบางประเด็นให้มันสมบูรณ์ ในการที่จะขึ้นชกนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย อัยการบางท่านเนี่ย ก็ ไม่รู้จักฝีไม้ลายมือของทนายฝั่งจำเลยเนี่ยเราก็จะได้ไปเติมเต็มให้ว่า เวลาที่ คนนี้เวลามันขึ้นเนี่ยมันจะสืบแนวไหนแนวไหน นะครับเราก็จะบอกให้เขารู้นะครับและพยานเนี่ย เราก็ต้องมีการซ้อมก่อนเราก็ต้องบอกให้รู้ว่า คนนี้เวลามันล่อหลอกเนี่ยในการถามอ่ะ ไม่ต้องรีบตอบเพราะว่ามันไม่มีกำหนดเวลาขึ้นศาลเนี่ยพยานนะครับต้องบอกให้ต้องรู้เลยว่า ศาลไม่เคยกำหนดเวลาว่าจะต้องตอบนะครับไม่มีไฟบังคับ คุณฟังก่อนฟังคำถามให้ดีก่อน ฟังคำถามแล้วก็อย่าปากไวนะครับคิดก่อนตอบแล้วก็ตอบอยู่ในเนื้อหาสำนวนที่คุณเคยให้การไว้ อยู่ในกรอบแค่นั้นเองก็จบนะครับดังนั้นพยานทุกคนน่ะเคยให้การไว้ยังไงนะครับในชั้นพนักงานสอบสวน ก็อยู่ในกรอบของพนักงานสอบสวนถ้าออกนอกประเด็นเนี่ย นะครับไม่อยู่ในสำนวนเนื้อหาของในชั้นพนักงานสอบสวนก็รู้ได้ทันทีว่าพยานเนี่ย นะครับพยายามที่จะรับกล้วยนะครับแล้วก็พยายามที่จะเบิกความเท็จอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะพิจารณาในตอนที่มีการเบิกความเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่คดีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเกิดสาระสำคัญในคดีเนี่ย ถ้าเกิดมีการกลับคำให้การในชั้นศาลเนี่ยมันมองออกครับว่าคนไหนรับกล้วยคนไหนไม่รับกล้วย คนไหนตรงไปตรงมาเพราะว่ามันจะออกนอกสำนวนไม่ได้ มันต้องอยู่ในกรอบของคำให้การในชั้นสอบสวนเป็นหลักนะครับเดี๋ยวนี้เราพูดถึงพยานนะครับส่วนวัตถุพยานเนี่ยมันกลับไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นคนมันเป็นวัตถุพยานที่เขาเรียกว่าที่นิ่งแล้วนะครับแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่สามารถกลับไปกลับมาได้อย่างเช่นการทดสอบของเครื่องซินโครตรอนนะหรือผลทางการแพทย์ที่มีการผ่าพิสูจน์ศพแล้วซึ่งเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์อะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับแล้วก็ DNA ทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อันเนี้ย คุณจะเอามาหักล้างเนี่ยคุณต้องหาผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับทางการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือต่างๆมาหักล้างทำลายน้ำหนักของเครื่องมือทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับเหมือนที่เขาเคยเอามาใช้ในคดีนะครับรถเทรลเลอร์นะครับที่ไปเอาแพทย์มาหักล้างแพทย์นะครับซึ่ง ก็อย่างที่บอกครับว่า นะโดยหลักกฎหมายเนี่ยแพทย์ที่เป็นผู้ผ่าพิสูจน์ศพ นะครับ จะต้องมีความน่าเชื่อถือกว่าแพทย์ที่รับจ้างมาเบิกความในศาล นะอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ นะ นี่คือหลักกฎหมายที่ ทั่วไปที่ต้องคนต้องรู้พยานต้องรู้ นะครับพี่น้องประชาชนต้องรู้นะ มันไม่มีอะไรมากนะครับเวลาขึ้นศาล อากาศมันหนาวก็ใส่เสื้อกันหนาวเยอะๆหน่อยเพราะเวลาเข้าไปในศาลแล้วเวลา คนที่ไม่เคยขึ้นเบิกความในศาลเนี่ยเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย จะตื่นเต้นแล้วก็จะจำไม่ค่อยได้จะหลงหลงลืมยิ่งเป็นคนที่สูงอายุเนี่ย นะครับไม่เคยขึ้นศาลอย่าลืมว่าพอไปอยู่หน้าบัลลังก์ศาลเนี่ยมันต้องอยู่โดยโดดเดี่ยวนะครับแล้วก็มีท่านผู้พิพากษาเป็นองค์คณะอยู่ข้างหน้านะครับซ้ายมือก็เป็นฝั่งของ นะครับฝั่งของโจทก์ขวามือก็เป็นฝั่งของจำเลยนะครับอันนี้ต้องให้รู้ว่า เวลาที่คุณขึ้นศาลคุณต้องไปสาบานตนนะครับแล้วก็ ต้องตอบ คำซักถามของนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับฝั่งซ้ายถ้าสมมติเป็นพยานของโจทก์โจทก์ก็มีหน้าที่ป้อนคำถามนะครับ ป้อนคำถามไปนะอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวามือเป็นฝั่งค้านเขาก็จะมาค้านเราพอค้านเสร็จฝั่งซ้ายก็จะมานะครับ ถามอีกครั้งหนึ่งนะครับในสิ่งที่ตัวพยานเนี่ยนะครับให้การนะครับไม่ตรงประเด็นอะไรเงี้ยก็จะมาถามอีกครั้งหนึ่งเพื่อแก้ต่างนะครับในตอนถามติงอีกครั้งหนึ่งทุกคนก็จะได้รู้นะครับกติกาแล้วก็อากาศมันเย็นเพราะแอร์มันหนาวในศาลแล้วก็อย่างเราไม่เคยขึ้นศาลมาก่อนเนี่ย ความตื่นเต้นความอะไรมันอาจจะทำให้เรานะครับ ลืมได้อะไรเงี้ยก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวไปชั้นหนึ่งนะครับ เหมือนคดีครูจอมทรัพย์เนี่ยเราพาชาวบ้านเนี่ย นะครับในมุกดาหารในนครพนมเงี้ยมาขึ้นศาลจะเป็นชาวบ้านล้วนๆนะครับที่ไม่เคยขึ้นศาลมาก่อน นะอย่างพวกในสับวาปีอย่างพวกพยานต่างๆเหล่านี้มาขึ้นศาลเขาก็ เราก็ซ้อมเขานะบางคนก็ซ้อมเป็นวัน นะครับยังหลงลืมเลยนะครับแล้วก็เราก็เขาใส่เสื้อกันหนาวเพราะช่วงที่ไปสืบในช่วงปลายปีพอดีดังนั้นจำได้ว่าเป็นปลายปีอากาศมันหนาวเย็นมากนะ ก็คือ ต้องให้รู้ว่าเวลาจะขึ้นศาลต้องเตรียมตัวยังไงต้องเตรียมพร้อมยังไงนะครับ นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องให้รู้ว่าถ้าเป็นพยานต้องขึ้นศาลต้องปฏิบัติยังไงแต่คนไม่เคยขึ้นศาลอ่ะส่วนมากจะตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ บางทีเนี่ย บางคนก็ พูดเก่งไง พูดเก่งมากข้างนอกศาลเนี่ยพูดเก่งเก่งให้สัมภาษณ์สื่อนี่เก่งมากพอไปอยู่ในศาลในมือสั่นหมดแหละ นะครับมือสั่น อย่างรัฐมนตรีคนหนึ่งอ่ะ ออกหน้าศาลเนี่ยโอ้โหพูดน้ำไหลไฟดับ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่พอเวลาอยู่ในศาลเนี่ย ต้องดูโพยอ่ะต้องเอาเนี่ย ผมยกตัวอย่างนะครับต้องเอากระดาษเนี่ย จดช็อตโน้ตมาแล้วก็ ดูแล้วก็วางข้างหน้าแล้วก็มือเนี่ยสั่น สั่นสั่นสั่นเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่า ไม่เคยขึ้นศาลไงเพราะว่าไม่ค่อยขึ้นศาลบ่อยพอไม่ค่อยขึ้นศาลบ่อยเนี่ยตัวเองก็ไม่ค่อย ได้ ดูรายละเอียดหรอกเพราะว่าไม่มีเวลา นะอาศัยทนายความเป็นหลัก แล้วพอตัวเองไม่พร้อมเนี่ยนะก็ต้องมาอ่านโพยอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาที่อยู่ข้างนอกให้สัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นอิสระในความคิดเนี่ยพูดน้ำไหลไฟดับยังไงก็ได้ในการทับถมคนอื่นแต่พอเวลาอยู่ในศาลเนี่ยคำพูดที่คุณ พูดเนี่ยต่อหน้าศาลน่ะมันถูกบันทึกนะครับด้วยวิดีโอ ด้วยนะครับการบันทึกเสียงของท่านองค์คณะผู้พิพากษาเนี่ย มันเป็นหลักฐานถ้าหากมีการเบิกความเท็จนะครับพูด ซึ่งเป็นสาระสำคัญในคดี มันก็ถูก เอามาย้อนเก็บได้ภายหลัง นะครับอันนี้ก็คือให้ทุกคนรู้วิธีการนะครับรู้กฎหมายเบื้องต้นพื้นฐานในการเตรียมตัวไปขึ้นศาลในคดีที่ตัวเองเนี่ยเป็นพยานนะครับ ในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ย นะครับเวลาขึ้นศาลเนี่ยก็เหมือนกัน ถ้าโกหกเนี่ย มันก็เหมือนกับ คุณต้องไปที่ศาลาโกหกอะนะครับในสถานที่นะครับในบัลลังก์เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่า คุณโกหกยังไงนะครับ มันยากอะที่จะโกหกอะถ้า คนเราถ้ามันทำผิดเนี่ย มันจะไปลำบากมันจะตอบแบบ พูดง่าย ลงเหวอะนะแทนที่ว่าเดินตรงๆปั๊บเนี่ยมาถูกทับซักถามถูกถามไปถามมาถามไปถามมาคือตัวเองจะ จนมุมเองอะ จนมุมจนมีข้อพิรุธข้อสงสัยคือตาก็จะพยายามมองไปที่ทนายความว่าเฮ้ย เอาไงดีวะพยายามจะมองที่ทนายความอย่างเดียวเลยว่าจะตอบแบบไหนจะทำแบบไหน นี่คือ ข้อพิรุธของคนที่ เป็นจำเลยนะถ้าเป็นคนที่บริสุทธิ์ใจเนี่ยเขาจะตอบแบบช้าฉานเลย ตอบคล่องเลยว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าเวลาที่คุณไปเป็นจำเลยเนี่ย นะครับ ฝั่งที่ถามค้านก็คือฝั่งอัยการเนี่ยนะครับ นะฝั่งโจทก์คุณเขาก็ป้อนคำถามให้คุณ พูดอยู่แล้วว่าเป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือข้อดีของการ เป็นจำเลยเนี่ยได้เปรียบคือว่าได้นั่งฟัง พยานทุกปากนะครับเพราะคุณเป็นจำเลยเนี่ย คุณได้นั่งฟังทุกปากของพยาน ที่ต้องสืบก่อนหน้าคุณเนี่ย คุณได้ฟังเขาคนที่หนึ่งสืบยังไงคนที่สองสืบยังไงสามสืบยังไงสี่สืบยังไงห้าสืบยังไงมีพยาน10 ปากเนี่ยคุณได้นั่งฟังหมดครบ10 ปาก เสร็จแล้วเป็นหน้าที่ของคุณกับทนายความที่ต้องมานั่งทำยังไงก็ได้มาหักล้าง10 คนที่เขากล่าวหาคุณเนี่ยในฐานะเป็นพยานเนี่ย คุณก็ต้องมาหักล้างให้ได้ทีนี้เวลาคุณอย่าลืมว่า บางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถาม พยาน10 ปากนี้เพราะว่าเขาเอาไว้เตรียมถามคุณน่ะในฐานะเป็นจำเลยนะเขาก็จะบอกเลยว่า ไพ่ทีเด็ดเนี่ยเขาจะเก็บไว้ถามจำเลยโดยเฉพาะเขาคงไม่ถามพยานหรอกนะ ทีนี้คือเวลาที่เขาถามเนี่ย คุณไม่เคยขึ้นศาลมาก่อนอ่ะให้คุณเก่งแค่ไหนอ่ะคุณโกหกเก่งแค่ไหนอ่ะคุณก็ไม่รอดด้วยนิติวิทยาศาสตร์คุณจำไว้เลย นะครับอันนี้ผมบอกให้เลยว่าผมไม่ได้พูดถึงคดีชมพู่นะพูดถึงคดีทั่วไปแล้วกัน ทุกคดีอ่ะส่วนมากเหมือนเอายกตัวอย่างคดีครูจอมทรัพย์อย่างเงี้ย ครูจอมทรัพย์เนี่ยเป็นคนที่พูดเก่ง นะขึ้นศาลนี่นิ่งมากนิ่งแบบ เป็นคนที่ผมพูดตรงนะ ตั้งแต่ผมทำคดีมา9 ปีเนี่ยครูจอมทรัพย์เป็นคนเดียวที่ผมยอมรับฝีมือว่า เป็นคนที่พูดเนี่ย พูด ออกสื่อก็เก่ง เป็นธรรมชาติในการร้องไห้ แล้วก็มีวาทศิลป์ในการพูดในการเรียบเรียงคำใน การออกสื่อเนี่ย ถ้าเป็น stand-in นี่ก็อันดับหนึ่งของประเทศอะนะ แล้วเวลาไปขึ้นศาลเนี่ย ครูจอมทรัพย์เนี่ยก็นิ่งนิ่งนะครับบอกให้เลยว่านิ่งถ้าคนไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ตอนที่ ดูครูจอมทรัพย์ในการสืบพยานเนี่ยครูจอมทรัพย์ก็พยายามนิ่งพยายามตอบโต้อะไรทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะแต่สุดท้ายเนี่ย ก็ พิรุธของเขาเนี่ยก็ถูกตีแตกโดยพนักงานอัยการด้วยคำถามเด็ดๆหลายๆคำถามก็ตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้นะสุดท้ายก็จนมุมในคำถามของพนักงานอัยการ นะครับ ก็สุดท้ายก็ถูกลงโทษเช่นเดียวกัน อันนี้ผมพูดให้ฟังว่าขนาดครูจอมทรัพย์เนี่ย ผมในสายตาผมเนี่ยทำงานมา9 ปีเนี่ยผมถือว่าเป็นสุดยอดผู้หญิงที่เก่งในด้านการใช้จิตวิทยาในการพูดจิตวิทยาในการตอบคำถามจิตวิทยาในการออกสื่อที่เก่งมากต้องบอกเลยว่า อัยการถ้าข้อมูลไม่แน่นเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทีมที่เก่งจริงวันนั้นน่ะ กินครูจอมทรัพย์ยาก เพราะพยานหลักฐานที่เป็นฝั่งของครูจอมทรัพย์ทุกคนต้องอย่าลืมว่า เป็นทีมของกระทรวงยุติธรรมนะ เป็นทีมกระทรวงยุติธรรมที่มี DSI เนี่ย นะครับเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ มีข้อมูลทางด้าน วิชาการของทาง ทีม DSI เนี่ยมาช่วยซึ่งเขามีเครื่องมือพิเศษ ซึ่งเขา มีการทำกันเป็นรูปแบบที่มีใช้นิติวิทยาศาสตร์มาหักล้างเช่นนำบริษัทนะครับรถยนต์ นะครับมาหักล้างนิติวิทยาศาสตร์นำป้ายทะเบียนนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญในมาหักล้างทางด้าน รอยเฉียวชนเนี้ยอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับซึ่งอันนี้พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า พยานฝั่งของครูจอมทรัพย์เนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่รัฐทั้งนั้นเลย เป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่พอมีทั้งอาจารย์ผมจำได้ว่าเป็นอาจารย์พระจอมเกล้านะธนบุรี มาอันเรื่องป้ายอันนี้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องป้ายเลยเก่งเรื่องป้ายสามารถตอบเรื่องป้ายสุดท้ายก็จนมุม นะเพราะอะไรไหมเพราะป้ายเนี่ย12 ปีก่อนเนี่ยมันมีรอยตำหนิ เป็นรอยบุ๋มอยู่ที่ป้ายทะเบียนและรูน็อตเนี่ย ไม่ตรงกับรูเดิมเพราะว่าแผ่นของป้ายเนี่ยที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ย ปรากฏว่ามันมีรูสล็อตนะครับทำให้เห็นว่าป้ายเนี่ยทำขึ้นมาใหม่โดยไม่ใช่เป็นป้ายเดิมที่ เหตุเกิดเมื่อ12 ปีก่อนนะครับแล้วรอยดัดรอยอะไรเนี่ยทุกอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขามาอ้างอิงในตอนสืบเนี่ยเขาถึงแพ้เราเพราะว่า เขาสู้เราไม่ได้ตรงที่เราภาพที่มีภาพคมชัดเนี่ย นะครับแล้วก็เป็นภาพที่สมัย12 ปีก่อนเนี่ยมาเทียบกับป้ายใหม่ของเขาเนี่ยมันเห็นเลยว่าเขาทาสีทับรูหัวน็อตแล้วก็ไอ้รอยที่เป็นรอยร่องคูดเนี่ย นิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยที่เป็นตำหนิของป้ายอ่ะ เมื่อ12 ปีก่อนอ่ะเอาป้ายปัจจุบันที่เขามาสืบเนี่ยเป็นป้ายทำขึ้นมาใหม่เอี่ยมนะครับมันทำให้เห็นเลยว่านี่คือสิ่งที่เขาแพ้คือแพ้นิติวิทยาศาสตร์นะ แล้วก็เรื่องทาง ผมจำได้ว่าเป็นบริษัท รถยนต์ค่ายดังนะ ที่เขาเอาเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเนี่ยมาพิสูจน์รอยเฉียวชนเนี่ย เขา เหมือนเขาตรวจสีตรวจสีบนรถเนี่ย ว่ามีรอยเฉี่ยวชนตรงไหนบ้างเนี่ยสุดท้ายเขาก็แพ้เราเพราะเวลาที่เขาตรวจเนี่ยมันไม่สามารถเอามาใช้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ได้เพราะว่า มันมีเทคนิคที่ทางเราหักล้างได้นะแล้วก็เขายังมีผู้เชี่ยวชาญด้าน กรมการขนส่งทางบก มาเป็นเรื่องของ คัสซีเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็กันชนอะไรต่างๆอันนี้เขาก็แพ้อีกนะเพราะว่าเป็นนิติวิทยาศาสตร์ สุดท้ายเนี่ย มาเจอนายสับวาปีเนี่ยก็ ใช่ไหมที่เคยบอกว่าถูกว่าจ้างเนี่ยนะก็คือสับวาปีเนี่ยบอกว่าเป็นคนที่ชนไม่ใช่ครูจอมทรัพย์ชนเนี่ย สุดท้ายสับวาปีก็ถูกจับได้ว่า รถคันที่นายสับวาปีเนี่ยที่ครูจอมทรัพย์บอกว่า นายสับวาปีเป็นคนชนเนี่ยปรากฏว่ามันขายไปก่อนที่จะเกิดเหตุ ขายไปกับให้กับคนอื่นเป็นทอดๆนะครับก่อนเกิดเหตุดังนั้นรถคันที่เกิดเหตุเนี่ย จึงไม่ใช่เป็นนายสับวาปีนะเพราะนายสับวาปีขายไปเป็นทอดๆแล้ว คือนิติวิทยาศาสตร์พวกนี้มันไม่สามารถที่จะนะครับพลิกแพลงได้แต่คนเนี่ยมันสามารถกลับคำให้การได้ตลอดเวลาพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมามันขึ้นอยู่กับคนที่ นะถ้าเป็นชาวบ้านนี่หมูมากนะครับเวลานำสืบเนี่ยเรารู้เลยว่าคนนี้โกหกไม่โกหกอะไรเงี้ยมันจะพิสูจน์ได้นะ เหมือนนายศัพท์เนี่ย ใช่ไหมทาง เจ้าที่ของทีมครูจอมทรัพย์เนี่ย จะไม่ให้ขึ้นเลย มาก็ไม่ให้ขึ้นศาลเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามาแล้วตายแน่นอนเพราะว่ามันถูกเรา นะครับสืบจนกระทั่งพิสูจน์ได้แล้วว่านายศัพท์เนี่ยไม่ใช่เป็นคนขับรถชนคนตาย นะพูดอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกว่าผมยกตัวอย่างให้ดูว่า <coughs> การจะนำสืบคดีพวกเนี้ยถ้าคุณไม่แม่นนะแล้วก็คุณไม่บริสุทธิ์จริง มามือไม่สะอาดหวังว่าจะมาวิ่งคดีได้หวังว่าจะมาวิ่งอัยการได้หวังว่าจะมาวิ่งนู่นวิ่งนี่วิ่งเหมือนคดีอื่นๆเนี่ย ไม่มีทางครับเพราะว่า ผมคิดว่า จิตสำนึกของพนักงานอัยการ บางท่านนะครับในประเทศไทยเนี่ย เขารักเกียรติและศักดิ์ศรีของเขาแล้วก็มันเป็นผลงานที่เขาเนี่ย นะครับต้องทำไว้เป็นสถิติของประเทศไทยนะ อย่างคดีครูจอมทรัพย์เนี่ยทีมอัยการผู้หญิงล้วนๆเลยนะครับผมจำได้ว่ามีอัยการผู้หญิงทั้งนั้นเลยไม่ได้มีอัยการผู้ชายอยู่ท่านหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดมีอัยการอยู่สองท่านนะครับเป็นอาวุโสท่านหนึ่งแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะอัยการเนี่ย เขาเป็นทีมเวิร์กเนี่ย การสืบเนี่ยผมบอกให้เลยว่า มาถึงวันเนี้ย ทุกคนภูมิใจในเกียรติของการทำคดีครูจอมทรัพย์นะครับ มี บางคดีนะครับผมเรียนอย่างนี้ว่า มีคดีครูเนี่ย นะครับ ไปข่มขืนสองพี่น้องเนี่ย